สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลสิรินธรเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้ น่าจะได้เตียงแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตรวจซ้ำ X-ray ปอดที่โรงพยาบาลเนาะ
ใช่เขาก็จะถ่ายรูปเรานะครับแล้วก็ไป X-ray
ไม่ใช่ X-ray ปอด
ต้องเอ็กซเรย์ก่อน
ใช่ครับ เราก็ได้ที่ ได้ขั้นถ้าเรียกตรงๆก็คือเราก็ได้เตียงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเราก็หายแล้วกลับไปทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเนาะ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิป
อยู่ใน
อยู่ระหว่าง รักษาตัวก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำคลิป
ทำคลิปไว้ให้ทุกคนดูนะครับ
โอเคครับ อันนี้เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเราถ่ายเก็บไว้นะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมารักษาตัว โอเคนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย รอเลื่อน โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถ ไปที่ hospital ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
รถเราก็ ปาดโหดนิดนึงครับรถ
ใช่
ก็บ้านเมืองเราครับ รถรับผู้ป่วยก็ ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจ นี้เกี่ยวกับเลบอนเป็นไงบ้างครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับยัง ไม่มีอาการอะไร
โอเคครับ ตอนนี้เราก็น่าจะ มาถึงที่พักรักษาตัวของเราใช่ไหมครับ
จ้ะ ตอนนี้เราก็ น่าจะมาถึงแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โรงแรมใหญ่จริง
เราก็ได้มาพักโรงแรมนะครับ
นะ
โอเคครับ เรามาถึงแล้วเดี๋ยวลงกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็
ได้โรงแรมแล้วนะทุกคน
ได้เข้ามาในโรงแรมแล้วนะครับ เราต้องขอบคุณคุณหมอและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะที่ทำให้เราได้ที่พักแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
เราได้อยู่ชั้นอะไรครับ
เราอยู่ชั้น3
ชั้น3ไปดูบัตรสิลูก
อ่ะ
ชั้น 7
ไหน อ๋อชั้น7
ไป
โอ้
เรา7อะไรลงดูที่เลข7อะไร
โห
1 7/16
เอ้ยมันคือ A76
716โอเคดูป้าย711ถึง717ไปทางนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เราก็ต้อง716เราก็เดินตรงไป
ไม่ต้องไป
โอเคครับไป ไปครับ716นี่ครับแต่ละห้องก็จะมี เราก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะลูก เขาก็ทำความสะอาดทุกครั้งที่มีคนออกไป
นี่ 715
สวัสดีครับ นี่716อยู่นี่
716
เอาคีย์การ์ดใส่เลยครับ
ใส่เลยใช่ไหม
โอเคครับ
นี่
ยังรู้อ่ะบอล
ยังรู้ว่าไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาเลย
นี่นะทุกคน ใครไม่เคยเห็นหรอ
พูดดูที่นอนดิอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องอาบ
นี่ครับตอนนี้เราก็ มาถึงที่พักแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ
จ้า
นี่ก็ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกคนครับที่
นั่ง
อำนวยความสะดวกให้เราแล้วก็ผู้ป่วยท่านอื่นๆนะครับ
คิว ครับ
โอเคครับ
เนี่ยแล้วก็มีวิวให้เราดูด้วยนะเนี่ย
วิวไหน
แดด
วิวข้างนอก
โอ้
โอ้ โห
อะไร
วิวข้างนอกครับ
เดี๋ยวอะไร
เป็นไงครับเด็กๆ
นี่นะที่นอนก็มีแต่มีรูปภาพมีอะไรมีแอร์มีทีวีมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ดีมากนะนี่เดี๋ยวเราจะต้องพาทัวร์ห้องอะไรด้วยนะแต่
นี่ครับ
โอ้มีทีวีด้วย
เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือ
กด
เปิดนี้แล้วก็เดี๋ยวต้องเก็บของก่อน
นี่ครับเพื่อนเก็บของนะครับ ไม่คิดเลยว่าจะได้พักที่ดีขนาดนี้เนาะมีทีวีด้วยขอบคุณมากครับ
ใช่ ห้องน้ำ
อยู่14 วัน
4 วันโอเคไหนดูห้องน้ำสิเป็นยังไง
โอ้ อ๋อแล้วมีตรงนี้
วู้
ที่ยัง
สวย
อันนี้
มี
อ๋อห้ามเห็นไหมเขาเตือนเราด้วยห้ามเอาอะไรเข้ามากินในห้องน้ำนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณมาแอบกินขนมในนี้นะ
ไหนห้ามเอาอะไรกินในห้องน้ำดูตรงไหน
นี่อ๋อนี่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่กินใครจะมากินในห้องน้ำล่ะ
นึกว่า ไม่ นึกว่าอันเนี้ยนึกว่า
ห้ามทิ้งอะไรลงไปในโถ
ห้ามทิ้งขยะไม่อันเนี้ยมองไกลๆอีคิวคิดว่าอันเนี้ยมันคือแก้วน้ำอันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์
เออ หมายถึงห้ามทิ้งของลงไป โอเค
จริงๆโอ้แล้วก็นี่นะทุกคนมีตู้เก็บเสื้อผ้านี่อย่างดีอ่ะเล่นซ่อนแอบได้เลยเนี่ย
ตอนแอบ นี่คุณมารักษาตัวหรือมาทำอะไร
โอ้แล้วก็มีห้อง
คุณก็อารมณ์ดีคุณไม่มีอาการเนี่ยแต่พ่ออาการหนักทีแล้วเนี่ยดูเสียงพ่อสิ เขามี
ไม่มีที่ซักผ้า
ที่ล้างจานมีอะไรพวกนี้โอเค นี่เขามีน้ำให้ด้วย
โอ้นี่ไงเฮ้ยแล้วก็มีนี่
เดี๋ยวได้มีตู้
เป็น ตู้แล้วก็จะมีตู้เย็น
เย็นเหรอ
ตู้เย็นมีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรไม่เป็นไรนะทุกคนแล้วก็เตรียมของมาก็มาใส่ได้
ครับ
ตู้เย็น
โอ้
อย่างแรกต้องถอดรองเท้านะถอดก็ดีนะ
เด
นี่ครับถอดรองเท้าเลยลูกป่ะ อาบน้ำเลยก็ได้เพราะเมื่อกี้เราไปแบบแออัดมาใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราขอตัวเก็บเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเลยบอลครับเราไปเอาของออกจากกระเป๋าเลยครับป่ะ
ครับ ได้แล้ว
ของที่เราเตรียมมาจริงๆเราเตรียมมาเยอะกว่านี้
มากกว่านี้แต่ว่าแม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะขนหนักนะทั้งวันเราก็เลยแบบว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยแม่เขาจะเอามาให้นะครับทุกคนแม่เขาก็จะเอาไว้ข้างล่างนะครับแล้วแบบพี่พนักงานเขาอาจจะเอามาให้อะไรอย่างนี้นะทุกคน
โอเคครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะเอาของเบื้องต้นก่อนนะนี่กระเป๋านี้จริงๆก็ยังมีแต่ของเล่นเลยบอลนะ
เอาเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เล่นด้วยกันใช่ไหม
ใช่ นี่เราก็ไม่ได้เอาเตรียมอะไรมามากเพราะวันนี้เราคิดว่าแบบว่าเดี๋ยวแม่จะเตรียมมาให้พรุ่งนี้เราก็เลยเตรียมมา3อย่างแค่นี้
โอเค
นี่แล้วก็
แต่ตอนแรก <coughs> เลบอนบอกพ่อว่าอะไรรู้ป่ะเอาสเก็ตบอร์ดอะไรนะเลบอนบอก เมื่อวานเนี่ย บอกอะไรเอาสเก็ตบอร์ดไปได้ไหม มันจะไปถ่ายที่ไหนละ
<laughs> อย่างเกลียนเลย
เอาไปรีวิว
มันรีวิวเฮ้ยจริงๆห้องนี้เรารีวิวได้นะเนี่ย
แล้วก็โซฟาย้ายตรงนี้เราก็นั่งรีวิว
โอเคแล้วเรามาพักรักษาอาการจริงไหมเนี่ยทำไมต้องมารีวิวอะไร
ให้ 14 วันเลยนะเพื่อนๆจะไม่เจอเรา14 วันเราต้องแบบลงคลิปนะทุกคนนี่แล้ว
ทำไมลูกไม่มีอาการเลยอะทำไมพ่อเป็นอาการอะ
ไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบแต่ผมเนี่ยถ้ามีอาการมันอาจจะออกอาการหนักก็ได้เพราะเนี่ยตอนนี้มันเล่นได้หมดเลย สบาย ก็นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเอามา นี่เราเก็บของต่อเลยดีกว่านี่ก็จะเป็น
เอกสารมานี่เหรอ
ใบเอกสารนะ
อ๋อแล้วก็อยากให้รีวิวเมื่อกี้เราได้ซองอะไรขึ้นมานอกจากคีย์การ์ดห้องมีอะไรบ้างที่ทางพยาบาลเขาเตรียมให้
อ๋อ โอ้นี่นะทุกคนและดีด้วยนี่
เขาให้อะไรมาบ้างครับอ่ะรีวิว
เจลแอลกอฮอล์ครับทุกคนนี่เราเตรียมมาแล้วเราก็จะได้ของเขาด้วยนะทุกคนเราก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้แมสเรา
นี่ ครับมีเจลแอลกอฮอล์มีอะไร
เอาแมสเราไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปซักเดี๋ยวก็อีกเก็บยา ทุกคนเฮ้ยโอ้โหมันใหญ่อะ
ยาอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นเม็ดแคปซูลหรือเปล่าครับ
เยลลี่ลูกตาไม่เนี่ย
เย็นนี่ลูกตาบ้านคุณ มันสำลีนี่หว่าไม่ใช่ยา
วัด เหรอ ไหนอะ
สำลีโอเค
แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะนี่เป็นที่วัดอุณหภูมิ
ไหนที่โอเคมีที่วัดอุณหภูมินะครับ
แบบ
ในซองที่โรงพยาบาลให้มา ก่อนขึ้นโรงแรม
โอ้ นี่ฮะ
อ๋อเราเตรียมมาทุกอย่างเลยนะที่เขาให้
ใช่แต่ว่าเขาให้มาก็ดีเหมือนกันนะอ๋อเป็นคนละแบบกันนะทุกคนมันก็จะเป็น
นี่
อันนี้คือเป็นที่วัดอุณหภูมิใช่ไหม
ที่วัดนะครับ
เอาไปฉีด
ใช่แต่เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
กิวไป
เรายังไม่
อันนั้นของเรานะครับอันนี้ของโรงพยาบาล
อ๋ออันนี้ของเรา
แล้วอันนี้ของเราอะ
เนี่ยเราก็จะมี
โอ้
แต่เสียงเลบอนก็แปลกๆเหมือนพ่อแล้วนะลูกระวังนะเชื้อกลัวเชื้อลงปอดมาก
โรงพยาบาล
แมส
เขาให้แมสมาไหม
มีแมสให้ด้วยนะนี่
โอเคก็คือชุดนี้ที่เขาให้มามี
แล้วก็มีใบอะไรต่างๆนานาสแกน
อ๋อมีนี่
QR code นะก็หมดแล้ว
ใช่มีใบสแกน QR code แล้วก็มีนี่ที่โรงพยาบาลให้มา
เพราะเราก็ต้องจัดเตรียมห้องให้มันเหมือนบ้านเรานะ
อะไรนะ
เราต้องจัดเตรียมห้องให้มันเหมือนบ้านเรา
โอเคครับ อันนี้ก็คือที่
คือเราจะอยู่ที่นี่สบายนี่
โรงพยาบาลให้มานะครับ โอเคแล้วก็มีของที่เราใส่จากกระเป๋าเอาไปเปิดครับที่เราเตรียมมาเสื้อผ้า
อ๋อ นี่ไงทุกคนแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างจริงๆเราอาจจะไม่ได้เตรียมมาแค่หรอกเพราะว่า
โอ้
อยู่ตั้ง14 วันนะ
โห
นี่เราก็จะมีพวกขนมพวกแมสเตรียมมาอยู่แล้วที่เราบอกนะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอานี่ออกมาก่อนก็แล้วกันนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นน้ำยา
ลิตาลีน
ไหนลิตาลีนอะไร
อันนี้ก็จะเป็นที่พ่นจมูก
น้ำเกลือนะคะ นี่เวลาเราแบบว่า แบบเราฉีดจมูกลงรูนะครับรูจมูก
เพราะปกติอยู่บ้านเราก็ทำแบบนี้ประจำใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะ
แต่งงติดได้ไง โอเคครับไม่เป็นไรครับ
แล้วก็มีเจลด้วยนะฮะนี่เรามีเจลแอลกอฮอล์ของเรา
โอเคครับ
ปึ๊บ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าชุดนอนอ๋อมีนมด้วยนม นี่ฮะนมนี่เรา
นมเราไม่แช่ตู้เย็นเนาะเราต้องกิน
อ๋อใช่
ที่ไป อ่ะ
นี่เรากินแบบอุ่นๆก็ได้นะ
ไปตั้งเรียงไว้ตรงนู้นเลยลูกต
ปึ๊บอันนี้ผมจะเอานมเรียงเอาไว้ตรงนู้นนี้
รงไหนครับ
นี่ฮะ
โอเคครับ
ส่วนครัว นี่เป็น ส่วนแบบครัวห้องครัวแล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เอาไว้กับของโรงพยาบาลนะครับ
จะเยอะไปไหมลูก
เผื่อใช้ก็แล้วกันแล้วก็ใช้แค่อันเดียวแหละแต่เราก็ตั้งไว้เพราะแบบจะได้
โอเคครับ
อันนี้
มีที่เก็บ
นี่
อะไร
ครับ
อันนี้คือชุดนะที่เรามาอยู่14 วันนะนี่
โอ้ทำไมมันดูน้อยจังเลย
ชุดแล้วก็ผ้าเช็ด
เพราะว่าอยู่ที่รถนี่ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่เอามาให้ครับ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวเราเอาพวกขนมอะไรออกมาเลยก็แล้วกัน
หนูร่าเริงมากเลยดีแล้วลูกเวลาคนเห็นเขาจะได้มีกำลังใจนะว่าจริงๆโควิดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ
เดี๋ยวแม่ ใช่ว่าไม่ได้น่ากลัวเราเป็นนะครับเราก็ไปรักษานะทุกคนเดี๋ยวเราก็หายเราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องแบบวิตกกังวลนะครับทุกคนแต่ตอนแรกผมก็กลัวว่าเอ้ยเราจะอยู่ได้ไหมแต่ว่าตอนไปมันก็แบบมันก็จะเป็นสบายมากนะทุกคน
โอ้ ล่าเริง
ใช่
ตอนแรก
ใช่ก็คือมันก็น่ากลัวแหละแต่เราอย่าไปวิตกมากเดี๋ยวมันจะร้ายแรงกว่าเดิมเนาะ
ผมก็
ใช่ถ้าเราวิตก
ก็คือทำจิตใจให้เข้มแข็งร่างกายให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับ
ใช่แล้วแบบถ้าเกิดเราวิตกเนี่ยเราเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งพูดแทรกสิ
ตอนแรกอะ ตอน ให้ผมพูดก่อนเลย
อ๋อ
เอาคุณพูดทุกช่องเลย
นี่ถ้าอย่างนี้เนี่ยอาการนี้เราก็อัดคลิปได้อยู่นะเนี่ย
ก็อัดคลิปได้อยู่นะทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนเลยนะเราก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะทุกคนนี่แล้วก็จะมีขนมของเรา
เออ
นี่เอาไว้นี่ฮะนี่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเขามีจานมีอะไรให้เราแล้วนะนี่ มีจานมีแบบว่าอย่างนี้อะไรอ๋อหนังกระติก นี่แล้วก็มี
คุณหนูอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยที่ทำน้ำร้อนนี่ที่ทำน้ำร้อน
อ๋อโอเคครับสำคัญมากนะครับ เพราะเราไม่ล้างจานตรงนี้แล้วอ่ะเอาไปไว้ตรง
โคตรดีอ่ะ
ล้างจานไป
ไหนฮะที่ล้างจาน
ก็อยู่ในห้องน้ำไงลูก
อ๋อ เปิดประตู เปิดประตูลิฟต์
เราก็ต้องใช้ที่เดียวกับที่นี่แหละที่เดียวกับที่
เพราะว่าเขาไม่มีให้นะครับแต่ไม่เป็นไร
ล้างหน้าล้างอะไรโอเค
ดูดิครับมุย
นี่ไงทุกคนหลังจากนั้น
ส่วนเราก็จะให้ดูกรอบรูปตรงเตียง
อันนี้แม่เราไว้ไหนดีครับวะนี่แม่
แม้เรามีเยอะเลยหรอก
ใช่แม่เตรียมมาให้
เมื่อกี้เราก็แบ่งปันให้คนที่เขาติดโควิดไปด้วยนะ
ใช่
พวกคุณยายที่เขามาแล้วเขาไม่มีคนดูแลพ่อสงสารมากเลยนะยายอายุขนาดนั้นแต่อาศัยอยู่คนเดียวคิดดูครับน่าสงสารเราก็ได้ให้แมสให้อะไรยายไปเนาะ
ใช่
โอเคหนูก็ต้องโตไปหรือว่าเป็นเด็กอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสช่วยคนอื่นก็ต้องช่วยตลอดเวลานะลูก
มันเด็ก
เข้ากับสังคม
โอเคครับป่ะเอาไปเก็บ
เนี่ยเราก็จะนี่จะเป็นอุปกรณ์แบบเวลาเตรียมเกี่ยวกับการป้องกัน
โอเค การป้องกันเราจะอยู่นี่โอเค
เดี๋ยวเราก็จะจัดห้อง
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตัดต่อ
ที่ตัดต่อใช่ใช่โต๊ะตัดต่อ อย่าลืมนะเลบอนต้องตัดต่อด้วยนะเลบอนตัดต่อเก่งนะนี่ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ งั้นคลิปนี้เดี๋ยวให้คิวตัดต่อนะลูกเพราะว่าพ่อไม่ไหว
โอเคครับ ชุดมันยังแบบน้อยอยู่นะครับแล้วก็ ไม่เป็นไร
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เสื้อผ้าต้องเต็มตู้เพราะว่าแม่น่าจะเอามาให้แบบ ทีเดียว 14 วันเลย
เยอะขึ้น ที่มีไม้แขวนด้วย อย่างเงี้ย ก็ดูแม่เขาจัดเดี๋ยว
โอเคโอเค
<laughs> อยู่ได้เป็นปี
เอาใส่กระเป๋าแล้วเอาไปใส่ตรงนู้นก็ได้ลูก
แบบอันนี้ก็ยังแบบเป็นน้ำอุ่นๆนะนี่ของผมนี่ของน้องนะ
โอเคครับ
แล้วก็เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกันเพราะเราจะกินน้ำนี่ฮะแล้วก็เราก็จะกด pop it ด้วยนะครับทุยเดี๋ยวนี่คุณนี่ ก็ว่าอะไรเสียงอะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
โอเคครับเสร็จยัง
แต่เราห้ามทำเสียงดังนะเพราะว่ามันเสียงมันอาจจะออกไปห้องข้างๆ
โอเคอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวห้องกักตัวโควิดของเรา14
เพื่อ
วัน
ใช่
จบยัง
ก็จริงๆก็แบบถ้ารีวิวแบบน้องในวันน่าจะเหลือนะเพราะเขาจะมารีวิวรีโมทแอร์
โอเคครับนี่ก็เป็นเตียง
นี่แต่โซฟานุ่ม
ของเราครับโอเคถ้างั้นเด็กๆไปอาบน้ำไปจะได้ไปพักผ่อน
อ๋อตรงนี้มีที่โทรหาแล้วเดี๋ยว